ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับกับช่วงที่สองของรายการวันนี้ครับกับประจำวันที่ห้าเดือนธันวาคมครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายลีโวทนิกอีกแล้วครับมาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับเมื่อล่าสุดได้ประกาศอย่างเป็นทางการผ่านเพจสโมสรเลยครับว่าทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ประกาศปล่อยตัวทางด้านเจสซี่เครนครับเข้าไปร่วมทัพชลบุรี เอฟซีแหละครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นครับล่าสุดครับได้ประกาศปล่อยตัวทางด้านเจสซี่เครนครับนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีในการย้ายร่วมทีมสโมสรชลบุรี เอฟซี ทีมร่วมลีกครับโดยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับสำหรับการแข่งขันในช่วงเลกที่สองที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองเลยครับและสำหรับทางด้านเจสซี่ เคอร์แรนนั้นครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คครับและปีกขวาย้ายมาร่วมทีมทางด้าน บี จี Stadium เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับโดยในช่วงเลกแรกนั้นครับที่ผ่านมาลงสนามให้กับทัพเดรบิทไปทั้งหมดเจ็ดนัดตัวจริงหนึ่งนัดสำรองหกนัดทำไปได้หนึ่งประตูจากทุกรายการโดยก่อนหน้านี้ครับก็เคยเล่นฟุตบอลในเมืองไทยมาหลายสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดอุดรธานี เอฟซี และทางด้านนครราชสีมามาด้า เอฟซี ครับก่อนจะย้ายร่วมทีมชลบุรี เอฟซี ในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เป็นทีมล่าสุดเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายของทางด้านราชบุรี เอฟซี ครับมาพร้อมกันเลยครับกับทางด้านซาฟาวีราชิดครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านสโมสรยะโฮดารุมตักซินครับทีมแชมป์ลีกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเก้าสมัยครับได้ตัดสินใจที่จะปล่อยทางด้านมุสซ่า ซิดิเบ้ครับปีกชาวมาลีย้ายมาร่วมทีมราชบุรี เอฟซี ครับในศึกฟุตบอลลีโวทลีกในช่วงตลาดนักเตะรอบที่สองอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสัปดาห์เตะวัย ยี่สิบแปด ปีนั้นครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับที่ถนัดเท้าซ้ายครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกขวาและหน้าต่ำครับเตรียมที่จะย้ายร่วมทัพราชันมังกรโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับพร้อมกับทางด้านซาฟาวีราชิดครับในลูกทีมชาติมาเลเซียที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้เช่นกันเลยครับและสำหรับทางด้านมุสซ่า ซิดิเบ้นั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งในลีกสเปนครับหลายสโมสรครับก่อนจะย้ายมาร่วมทีมทางด้านสโมสรยะโฮดารุมทักซินเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาโดยได้โอกาสลงเล่นเกมลีกครับไปเพียงแค่สามนัดเท่านั้นและอยู่ในชุดแชมป์ลีกสมัยที่เก้าของทางด้านยะโฮดารุมทักซินในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านจงอังพยองขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับทีมในศึกฟุตบอลรีโวทลีกครับล่าสุด comeback กลับมาอีกครั้งครับเมื่อได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านโค้ชบอสนั่งกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับพร้อมกับภารกิจหลักก็คือการหนีตกชั้นให้ได้ในเลกที่สองนะครับ และโดยนอกจากนี้ครับจากคนคุ้นเคยอย่างทางด้านโค้ชบอลและนั้นครับทัพจงอางพยองครับยังได้ทีมงานสตาฟโค้ชเข้ามาผนึกกำลังก็ได้แก่ทางด้านมาสเตอร์แดงครับหรือทางด้านคุณทรงยศกลิ่นศรีสุขครับผู้ฝึกสอนระดับ Pro License ที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเทคนิคและผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทางด้านโค้ชเกินไพศาลครับผู้ระดับฝึกสอนของทางด้านเอไลเซนอดีตผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติไทย ยู สิบเก้า เช่นกันเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านโค้ชบอสครับได้ออกมาเปิดเผยถึงการ comeback สู่ทัพจงอางพยองในครั้งนี้แหละครับว่าการกลับมาครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากครับเพราะว่าอย่างหนึ่งครับคือเป็นลีกสูงสุดของเมืองไทยในส่วนของการทำงานครับเรามีเวลาที่จะปรับจูนหรือว่าเลือกตัวผู้เล่นให้เข้ากับระบบในสไตล์ที่ผมทำส่วนตัวของผมครับผมก็จะทำทีมที่ครับในงานที่ได้รับและท้าทายนี้ให้ดีที่สุดครับท้ายที่สุดแล้วครับก็อยากฝากแฟนบอลมาให้กำลังใจครับทั้งในบ้านหรือว่านอกบ้านครับก็อยากให้แฟนบอลทุกคนไปให้กำลังใจกับทีมและนักฟุตบอลทุกคนเลยครับและสำหรับสถานการณ์ในลีกล่าสุดครับของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นครับหลังผ่านไปแล้วในลีกแรกของฤดูกาลนี้ครับแข่งไปสิบห้านัดชนะไปหนึ่งเสมอไปแปดแพ้ไปหกครับมีสิบเอ็ดคะแนนยังรั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ในโซนตกชั้นของตารางโดยมีแต้มห่างจากลำพูนวอริเออร์และพีทีประจวบ เอฟซี ครับทีมอันดับที่สิบสามและสิบสองตามลำดับครับในโซนปลอดภัยอยู่เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทนายช้างศึกยูยี่สิบสามปีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทนายโค้ชอิสระครับหวังว่าช้างศึกยูยี่สิบสามปีครับที่จะเก็บตัวในสิบวันเต็มครั้งนี้ครับจะต้องได้รับประโยชน์มากที่สุดและจะเร่งปรับความเข้าใจครับโดยเฉพาะระเบียบวินัยทั้งในและนอกสนามครับสั่งทีมงานเลยครับวิเคราะห์ให้ละเอียดครับเพื่อหานักเตะที่ดีที่สุดก่อนลุยทัวร์นาเมนต์สำคัญในหลายรายการปีหน้าเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่พลพรรคของทางด้านช้างศึกยูยี่สิบสามปีนั้นครับได้เดินทางมารายงานตัวครับที่โรงแรมของทางด้านธาราแกรนด์รังสิตเพื่อที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมครั้งแรกระหว่างวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมในการเตรียมทีมครับสำหรับการแข่งขันรายการระดับนานาชาติในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับและซึ่งในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโรครับกุนซือใหญ่ของทีมครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เลยครับหลังเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเป็นวันแรกเลยครับว่าสำหรับแคมป์แรกครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่เราจะได้ทำความรู้จักกับเด็กๆในทีมชุดนี้ครั้งและถือเป็นการนับหนึ่งครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ทีมชาติไทยในยูยี่สิบสามปีของเราอย่างไรก็ตามครับแน่นอนเลยครับว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมชุดนี้ครับคือเรื่องของความเข้าใจและความมีระเบียบวินัยทั้งในและนอกสนามของนักเตะทุกคนซึ่งช่วงเวลาสิบวันนี้ครับที่เราจะได้เก็บตัวร่วมกันรวมถึงการมีแมตช์อุ่นเครื่องสองนัดเราจะพยายามมองหาข้อดีข้อเสียของนักเตะทุกคนครับที่มาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะวิเคราะห์และหานักเตะที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่จะเข้ามาในปีหน้าในรุ่นอายุนี้ครับยังมีนักเตะอีกมากมายเลยครับที่ยังไม่ได้รับโอกาสและแต่ละคนครับต่างก็มีคุณภาพซึ่งเราครับก็จะพยายามทำให้เกิดการแข่งขันภายในทีมให้ได้มากที่สุดและคนที่มีโอกาสมาแล้วนั้นครับก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเลยครับส่วนคนที่ยังไม่มีโอกาสก็ขอให้ทุกคนครับพยายามทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป และแน่นอนเลยครับว่าเราพร้อมครับที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกคนเลยครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับโค้ชอิสระครับยังพูดถึงเป้าหมายในการเก็บตัวครั้งนี้ปิดท้ายเลยครับว่าสำหรับเป้าหมายในแคมป์นี้ครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยครับและก็ทำให้นักเตะทุกคนเข้าใจที่สุดเพื่อที่จะยกระดับของตัวเองตลอดเวลาและก็ไม่ใช่แค่แคมป์ทีมชาติเท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงเมื่อเขากลับไปที่สโมสรสุดท้ายครับก็อยากฝากแฟนบอลทีมชาติไทยเลยครับมาเป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะครับและสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนั้นครับก็จะฝึกซ้อมกันที่สนามซ้อมของสโมสร บี จี ปทุมก่อนที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดครับที่จะพบกับทีมชาติสปป.ลาวชุดใหญ่ครับที่สนามกีฬาของทางด้านธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับและวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ